สวัสดีครับผมกัปตันมาริโอครับ เรื่องตกหลุมอากาศเนี่ยผมไม่กลัวแต่ที่อยากรู้ชัวร์ๆคือมาตกหลุมรักด้วยกันไหมจ๊ะ
มาริโอ มาริโอครับเหมือนเดิมเลยนะครับผม
ครับ
ไม่เปลี่ยนอะไรเลยฮะ
มันเป็น signature ฮะกิ้วกิ้ว
โอ้โหน่ารักน่ารักถูกใช้ อ่ะต่อเลยรูปหล่อ
สวัสดีครับผมกัปตันเจมส์จิครับ จะรักเธอคนเดียวตลอดไปไม่มีเปลี่ยนใจแน่นอนจ้ะ
อย่าเพิ่งไป
ได้ปะ ได้ปะ
เอาไม่ได้ยินคุณพูดใหม่ดิเมื่อกี้เสียงกรี๊ดมันดัง
เออเอาใหม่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 
เอาใหม่หนึ่งสอง
ผมไม่ได้แล้วว่ามันไม่ดีไง ดี เอาใหม่ปะล่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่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 
เอาใหม่
คำขวัญผมอาจไม่โดนแต่ถ้าคำโดนอาจจะเจอดี คำโดนอะไร โดนอะไร โดนกำลังเล่นกล้ามอยู่โดนแขนโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่โดนอะไรอย่างเงี้ย
ได้
นี่มันงานคอนเสิร์ตหรือมันงานอะไรครับเนี่ย
มีความ damage มาก
ท่านต่อไปนะครับอย่า
เชิญฮะ
สวัสดีครับ กัปตันหมากครับ
มันหมายก็ไหนกัน
เดี๋ยวด้วย
เออ เรียก
ด้วย
นั่งครับพอแล้ว
เมื่อไหร่พี่ๆจะสั่ง take off สักที เพราะผมคนนี้คิดถึงคิมเบอร์รี่แล้วครับ
โอ้โห เฮ้ย นี่มันพรีเวดดิ้งอะไรหรือเปล่าครับผม
เออ
เปิดตัวกันแรงมากเลยอ่ะ
รำคาญมากเลย รำคาญมากเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนี้แบบว่า
อันนี้ก็ยิ้มไม่หุบเลย
เดี๋ยวนี้แบบว่าแบบ
ครับ
ขยันมากเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
โพสต์รูปไปทะเลทั้ง
เออ